งาม อย่างนี้แซ่บ อาหาร มาเที่ยวมุกมาเที่ยวมุก ร้านเพิ่นแซ่บแซ่บเลย ผู้ใดผ่านมาก็มาแวะนี่เด้อนี่แซ่บ แต่แนวงามๆทั้งหมด
เป็น150
มาเที่ยวมุกเด้อมานี่เด้อพี่น้องเด้อ แต่แนวงามๆทั้งหมด
ข้าวเหนียวดำ
สายไหมสายไหม
ดำไส้เผือกมะพร้าว50 บาท
เอา แซ่บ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 
จ้า
อยู่สะพานมิตรภาพ2โอ้ยเปิดร้านแซ่บแซ่บพี่น้องมามามา มาแวะชมนี่ อย่างนี้แซ่บ อาหาร อยู่สะพานมิตรภาพ2โอ้ยเปิดร้านแซ่บแซ่บพี่น้องมามามา มาแวะชมนี่ มาเที่ยวมุกมาเที่ยวมุก ร้านเพิ่นแซ่บแซ่บเลย ผู้ใดผ่านมาก็มาแวะนี่เด้อนี่แซ่บ อย่างนี้แซ่บ อาหาร
สอง
ขนมสายไหม
สายไหมได้ไหมสายไหมชุดละ50สายไหมชุดหนึ่ง
ตามสั่ง โอ้ยหานี่ชนสิแซ่บเด้นี่ แซ่บแซ่บแซ่บนี่นี่นี่โอ้ยคักกันเลย
สอง
ขนมสายไหม
สายไหมได้ไหมสายไหมชุดละ50สายไหมชุดหนึ่ง
แซ่บ
ค่ะ
สายไหมแซ่บแซ่บ แซ่บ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  เป็นอย่างขนม
รวมกันเลยค่ะมีทั้งเปลือกทั้งมะพร้าวเลยในมัดเดียวกัน
ร้านขนม
ขนมจากสายไหมชุดละ50อันนั้นเอากี่มัดดีคะ
เอออยู่สะพานมิตรภาพ2โอ้ยเปิดร้านแซ่บแซ่บพี่น้องมามามา มาแวะชมนี่ <coughs>
ข้าวเหนียวดำ
สายไหมสายไหม
ดำไส้เผือกมะพร้าว50 บาท
เอา อย่างนี้แซ่บ อาหาร มาเที่ยวมุกมาเที่ยวมุก
นี่นะ
ร้านเพิ่นแซ่บแซ่บเลย ผู้ใดผ่านมาก็มาแวะนี่เด้อนี่แซ่บ อย่างนี้แซ่บ อาหาร แซ่บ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 
จ้า เอาละ
โอ้ยพอแหละซื้อผักหลายแต่ปันสิกินหมดเด้ มันยังร้านเผื่อบ่ เที่ยวเมืองไทยเด้อพี่น้องเด้ออยู่มุกดาหารเด้อนี่อยู่มุกดาหาร มุกดาหารมุกดาหาร
เป็น150
มาเที่ยวมุกเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ
เป็น150
มาเที่ยวมุกเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ
เป็น150
มาเที่ยวมุกเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ เที่ยวเมืองไทยเด้อพี่น้องเด้ออยู่มุกดาหารเด้อนี่อยู่มุกดาหาร มุกดาหารมุกดาหาร
สอง
ขนมสายไหม
สายไหมได้ไหมสายไหมชุดละ50สายไหมชุดหนึ่ง เป็น150
มาเที่ยวมุกเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ <coughs> สายไหมสายไหม
ไส้เผือกมะพร้าว50 บาท
เอาตามสั่ง โอ้ยหานี่ชนสิแซ่บเด้นี่ แซ่บแซ่บแซ่บนี่นี่นี่โอ้ยคักกันเลย เป็นแนวงามๆทั้งหมด แซ่บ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 
เป็น150
มาเที่ยวมุกเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่างนี้แซ่บ อาหาร อยู่สะพานมิตรภาพ2โอ้ยเปิดร้านแซ่บแซ่บพี่น้องมามามา มาแวะชมนี่ อย่างนี้แซ่บ อาหาร <coughs> สายไหมสายไหม
ไส้เผือกมะพร้าว50 บาท
เอา
เป็น150
มาเที่ยวมุกเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ สายไหมสายไหม
ไส้เผือกมะพร้าว50 บาท
เอาอย่างขนม
รวมกันเลยค่ะมีทั้งเปลือกทั้งมะพร้าวเลยในมัดเดียวกัน
ร้านขนม
จากสายไหมชุดละ50อันนั้นเอากี่มัดดีคะ
ขนมเป็นตาแซ่บเด้พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมาเที่ยวเด้อ อย่างนี้แซ่บเลย อาหาร
เป็น150
มาเที่ยวมุกเด้อมานี่เด้อพี่น้องเด้อ
เอาละ
โอ้ยพอแหละซื้อผักหลายแต่ปันสิกินหมดเด้ มันยังร้านเผื่อบ่
ข้าวเหนียวดำ
สายไหมสายไหม
ไส้เผือกมะพร้าว50 บาท
เอา โอ้ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินเด้อนี่ร้านนี้แซ่บแซ่บ
เป็น150
มาเที่ยวมุกเด้อมานี่เด้อพี่น้องเด้อ ขนมสายไหม
สายไหมได้ไหมสายไหมชุดละ5